ระบบโซลาร์เซลล์หมุนตามตะวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบหนึ่งนะครับที่ทำให้เราได้ผลผลิตจากการเก็บเกี่ยวพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยได้มากขึ้นนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าเราสามารถที่จะหันหน้าแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยไปหาแดดไปหาดวงตะวันได้ หมายถึงว่าดวงตะวันอยู่ฝั่งนี้นะครับ มาแล้วก็ส่องมากระทบที่แผงนะครับ แล้วก็ตั้งฉากกับแผงแสงมันตั้งฉากกับแผงพอดีอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้แผงโซลาร์เซลล์ได้รับความเข้มแสงมากที่สุดนะครับ ณ เวลานั้นนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ได้มากที่สุดนะครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่ตอนเช้าอย่างนี้นะครับ ตอนเช้าอย่างนี้ แล้วก็ค่อยหมุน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 ไปนะหมุนหมุนไป หมุนไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งก็จะหันไปอีกด้านหนึ่งอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าในการเก็บเกี่ยวพลังงานให้กับ ระบบไฟฟ้าของเราได้มากที่สุด คือปกติเนี่ยระบบถ้าเกิดว่าเราหันแผงไปทางทิศใต้สัก 10 องศา หรือว่า 15 องศา หรือว่า 21 องศาสำหรับภาคเหนือ ภาคกลางประมาณสัก 15 องศา หรือว่าภาคใต้ประมาณสัก 10 องศาอย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้ เราหันไปทางทิศใต้อย่างเดียวนะ แล้วเราก็จะได้เป็นรูปประมาณระฆังคว่ำนะครับ ระฆังคว่ำแบบนี้ แต่ถ้าเราทำให้ระบบนี้ของเราเนี่ยหมุนตามตะวันได้ นะครับ เราจะได้มาเป็นกะละมังคว่ำนะครับ หมายความว่ามันจะค่อยๆขึ้น มันจะค่อยๆขึ้นอย่างนี้ ค่อยๆขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ คล้ายๆกะละมังแล้วก็คว่ำลงไป ถ้าปกติมันจะขึ้นเป็นระฆังคว่ำแบบนี้ ที่ยอดมันจะได้ไฟสูงหน่อยนะครับ แต่ว่า ฐานยอดข้างบนเนี่ยมันแคบนะครับ ถ้าเราสามารถจะทำให้มันกว้างขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆลงไป อันนี้ก็คือจะทำให้เราได้พลังงานมากขึ้น วิธีการที่จะไม่ได้เป็นกะละมังคว่ำก็คือใช้ระบบ หมุนตามตะวันนั่นเองนะครับ หมุนตามตะวันก็จะมีอยู่2ระบบ2แกนนะครับ ก็คือแกนหนึ่งก็คือแกนตะวันออกตะวันตก หมายความว่าเราก็จะรับหมุนอยู่แบบนี้นะครับ เราจะรับหมุนอยู่เป็นแนวทางแบบนี้เหมือนในตัวอย่างอย่างนี้ครับ เราก็จะรับมาแบบนี้ตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปแบบนี้ อันนี้ก็คือด้านเดียวนะครับ ก็คือด้านออกตกนะครับ ด้านตะวันออกตะวันตกอย่างนี้นะครับอย่างนี้ตอนเช้าเราอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเรื่อยๆนะครับ ตอนเที่ยง นะครับ แล้วก็มาตอนเย็นอย่างนี้นะครับ พอตอนกลางคืนเราก็ไว้ให้มันนอนแบบนี้เพื่อจะให้มันสามารถที่จะลดแรงต้านของลมนะ ถ้ามีลมพัดผ่านมาอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่าง แล้วพอตอนเช้าเราก็ค่อยหมุนใหม่นะครับ ค่อยหมุนรับแดดใหม่อย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่าง นะครับ อันนี้คือแบบแกนเดียวนะครับ คือว่า รายวันไปออกตกไปนะครับ กับอีกแนวที่2ก็คือว่าทำ หมุนไปทางทิศตะวันออกตะวันตกแล้วเนี่ยนะ ก็สามารถที่จะเอนได้ด้วย หมายความว่าจากที่เคยอยู่แบบนี้ อย่างที่เคยอยู่แบบนี้นะครับ แล้วเราหมุนแบบนี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับหมุนอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย ก็ให้มันพลิกได้ด้วยหมายความว่าพลิกแบบนี้ได้ด้วยเนื่องจากแนวดวงอาทิตย์เนี่ยมันไม่ได้อยู่บนผ่าหัวเราตลอดใช่ไหมครับมันมีโน้มไปทางด้านใต้บ้างเหมือนช่วงนี้ครับเอ็นไปทางใต้เยอะหน่อยนะครับแกว่งไปทางด้านใต้เยอะหน่อย นะครับก็เดี๋ยวก็จะกลับมาสู่ตรงกลางแล้วก็กลับไปเหนืออีกนะครับเวียนอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้แบบนี้ก็คือเราสามารถจะ หมุนนอกจากหมุนแต่ละวันไปแล้วเนี่ยก็ให้เอนได้ด้วยนะครับการเอนก็จะอยู่ทำนองนี้ครับถ้าดวงอาทิตย์มันเอียงไปทางใต้นะครับมันโค้งไปทางใต้เนี่ยนะครับหรือว่าทางเหนือก็ปรับมาอีกด้านหนึ่งอย่างนี้ครับได้นะครับอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวพลังงานได้ดีที่สุดคราวนี้ถามว่าจะทำอย่างไรถ้าจะให้มันเกิดบรรยากาศแบบหมุนตามตะวันนี้ได้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างว่าระบบนี้ออกแบบเอาไว้ว่าทำเป็นเหมือนกับกระชังเลี้ยงปลาเพื่อไปลอยน้ำนะครับและเราก็ใช้ถังน้ำตรงนี้นะครับไปลอยน้ำแล้วก็มีตัวขอบด้านข้างที่เป็นเหล็กคู่ขนานตรงนี้ครับเป็นวางกดลงไป บนถังน้ำนะครับแล้วก็ระบบนี้ก็จะลอยได้นะครับส่วนตัวแผงเนี่ยก็คือจะมีเสายกขึ้นมา3เสานะครับจากนั้นก็คือจะมีจุดหมุนตรงกลางนะครับเราก็พาดเหล็กนะครับยาวไปแล้วก็วางแผงบนแนวตรงนี้นะครับยาวตลอดแบบนั้นเราก็สามารถจะเห็นได้ชัดนะครับว่าอันนี้หมุนไปในทางเดียวกันแต่ถ้าเราจะหมุนทางเหนือใต้เนี่ยหมุนไม่ได้แบบนี้หมุนไม่ได้นี่คือระบบแกนเดียวส่วนระบบที่2เนี่ยครับเราสามารถจะทำให้มันเป็นระบบหมุนเหนือใต้ได้ด้วยอย่างนี้ครับอันนี้ก็ยังเป็นภาพเดียวกันภาพเดิมนะครับเราอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นตัวอย่างแบบนี้แล้วก็เซ็นเซอร์เราก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นตัวอย่างแบบนี้ส่วนอีกแนวหนึ่งก็คือแนวนี้นะครับ แนวนี้เนี่ยคือถ้าดูแผงเล็กๆตรงนั้นนะที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับแผงเล็กๆแผ่นเดียวตรงนั้นอันนั้นก็คือจะหมุนแกนเดียวนะก็คือเราสามารถจะใช้คันโยกชักตรงนี้ครับไปมานะครับซึ่งก็สามารถจะปรับทิศทางได้ตามที่เราต้องการเราอาจจะใช้อัตโนมัติหรืออัตโนมือก็ได้นะครับ ส่วนไอ้ชุดใหญ่ตรงนี้นะครับชุดใหญ่ตรงนี้ก็จะทำทั้ง2แกนนะครับก็คือหมุนออกตกแล้วเนี่ยนะครับหมุนทางทิศตะวันออกตะวันตกแบบนี้แล้วเนี่ยก็ให้หมุน ให้แผงหมุนได้ด้วยหมายถึงว่าตัวแผงเองมันจะหมุนเอนแบบนี้ได้ด้วยนะครับคือปกติมันจะขึ้นลงแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ให้แผงเนี่ยหมุนแบบนี้ได้ด้วยนี่ถ้าเป็นใต้ก็อย่างนี้นะครับเหนือก็เป็นช่วงไปนั่นหมายความว่าถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย แผง โซลาร์เซลล์จะถูกหันไปหาแดดหรือตั้งฉากกับแดดอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่ มันอยู่ในช่วงของการแกว่งที่ได้อยู่นะของตัวโครงสร้างเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะได้เก็บพลังงานได้มากขึ้นนั่นหมายความว่าถ้าเราติดตั้ง สัก 1,000 วัตต์นะครับสมมติถ้าเราติดตั้ง 1,000 วัตต์ ปกติเนี่ยเราเอนไปทางทิศใต้อย่างเดียวเราอาจจะได้ในช่วงเวลานั้นเราอาจจะได้สักประมาณสัก 60% นะครับอาจจะได้600 วัตต์นะครับแต่ว่าถ้าเราหมุนไปหาแดดตั้งฉากเราอาจจะได้สัก800 วัตต์อย่างนี้คือจาก 60% อาจจะเป็น 80% ได้นะครับเพราะว่า จากแผงของเราเดิมเนี่ยมันยึดติดอยู่กับหลังคาแล้วก็ไม่สามารถเลื่อนได้ ตรงนี้ก็คืออาจจะทั่วแผงทั่วไปที่เป็นหลังคา rooftop solar rooftop ทั่วไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราสามารถจะมีโครงสร้างแยกออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะประยุกต์ใช้ก็คือว่าในพื้นที่นาของเรานะครับ เราอาจจะทำโครงสร้างแบบนี้ แล้วก็มีหลังคาที่เป็น solar cell แต่ว่าเป็นหลังคาแบบแผงหมุนได้ทั้ง สองทิศทาง2แกนนะครับ มันอาจจะบังแดดบ้างบางส่วนนะครับ ไปบัง ข้าวนะครับข้อนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าชนิดของข้าวที่ จะปลูกนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหน ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปประยุกต์ใช้ในสวนนะครับ หรือว่าในแปลงสมุนไพร อันนี้ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้ทำนองเดียวกันนะครับ คือให้แผงหมุนตามตะวันทั้ง2แกนนะครับ ข้างล่างก็ปลูกพืชสมุนไพรไป ข้างบนก็เก็บเกี่ยวพลังงานไป อันนี้ก็จะทำให้การใช้งานพื้นที่ของเราเนี่ยเป็นระบบ3มิติ หมายความว่าจะมีทั้งพลังงานเก็บเกี่ยวพลังงานด้วย เก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับ ถ้าเราไปลอยน้ำเราก็อาจจะเก็บเกี่ยวผลิตผลทางด้านการประมงการเลี้ยงปลานะครับเราได้พลังงานมาด้วยนะครับ เราลดการระเหยของน้ำด้วย ซึ่งข้อดีเหล่านี้สามารถจะนำมาประยุกต์ใช้กับระบบ solar cell หมุนตามตะวันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราก็คือเราต้องการจะให้ได้พลังงานมากขึ้น โดยที่แผงเนี่ย ยังเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า มองภาพยาวๆไปบางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันพื้นที่มันไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะต้องผลิตไฟประมาณสัก10 กิโลวัตต์อย่างนี้ครับ เขาก็ต้องผลิต ให้ได้มากกว่านั้น หมายความว่าถ้าต้องการให้ได้ 10 กิโลวัตต์เนี่ยเราอาจจะต้องติดตั้งสัก 12 กิโลวัตต์อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันได้ ไฟที่มากขึ้น แต่ว่าถ้าเราบอกว่าเราอยากจะได้ 10 กิโลวัตต์ แต่ว่ามันตัวแผงเนี่ยหันไปหาแดดด้วยเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องติดตั้งเป็น 12 กิโลวัตต์ก็ได้ เราอาจจะมากกว่า 10 กิโลวัตต์ แต่ว่าอาจจะน้อยกว่า 12 กิโลวัตต์ก็ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า ถ้าเรามีแผงและแผงหมุนตามตะวัน เราจะมีโอกาสได้ไฟฟ้ามากกว่าการติดตั้งแบบยึดติดตามมุมทิศทางแบบ fix แบบเอนไปทางใต้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าดวงอาทิตย์นี่มันยังแกว่งไปมาอยู่นะครับ ประมาณนั้นจริงๆแล้วดวงอาทิตย์อยู่ที่เดิมแหละนะครับ โลกเรานี่แหละหมุนรอบตัวเองต่างหากนะครับ ตามและก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ มันทำให้ โลกของเราเนี่ยหันหน้าไปหาแดดที่ตำแหน่งละติจูดลองจิจูดต่างๆเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางหนึ่ง เมื่อเราเข้าใจหลักการแบบนี้แล้ว เราสามารถจะผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแผง solar cell เนี่ยโดยการหันหน้าแผงไปหาแดดแบบตั้งฉากนะครับตัวนี้จะเป็นแนวทาง ถ้ามันง่ายที่สุดก็ทำเป็นแบบหมุนเอาวันละ3ครั้ง อันนี้ก็คือถ้าเกิดมีคนอยู่บ้านเนี่ยนะครับ ตอนแรกก็ตอนเช้าก็อาจจะเอนไปทางนี้ก่อนนะครับ วางประมาณนี้ พอตอนเที่ยงก็ประมาณนี้ พอตอนเย็นก็ประมาณนี้ ตอนบ่ายก็ประมาณนี้ และตอนกลางคืนก็ค่อยวางประมาณนี้ อันนี้ก็คือแบบอัตโนมือทั่วไป ที่ทำกัน อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเราทำแบบนี้ด้วยกับระบบอื่นๆนะระบบนอนนานะครับระบบสูบน้ำนะครับเราหันแผงไปหาแดดให้ตั้งฉากตอนนั้นนะเราก็จะได้ไฟฟ้าเข้ามายังเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องสูบน้ำ ปั๊มน้ำนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเนี่ย ก็สามารถทำได้นะครับก็คือได้กำลังวัตต์มากขึ้นกำลังวัตต์มากขึ้นก็หมายความว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งเดี๋ยวเราอาจจะไปดูกันนะครับว่าตัวอย่างของแผง solar cell ที่หมุนตามตะวันแบบระบบ2แกนเป็นอย่างไรการทำงานของมันเป็นอย่างไรอีกทีหนึ่งซึ่งก็จะได้เห็นว่ารูปแบบของการทำงานแต่ละตัวเหล่านี้ใช้รูปแบบอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูระบบ ที่ติดตั้งไว้แล้วนะครับว่าทำงานอย่างไร ครับสำหรับในฐานของ solar cell หมุนตามตะวันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานีการเรียนรู้อีกสถานีหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะ ควบคุมนะครับให้แผงเนี่ยหมุนตามดวงอาทิตย์นะครับว่าตอนนี้ดวงอาทิตย์อยู่ตรงไหนแผงก็หมุนไปตามทำนองนั้นนะครับเพื่อที่จะให้ได้ความเข้มแสงตกกระทบบนแผง solar cell มากที่สุดนำไปสู่การได้พลังงานที่มากที่สุดด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยแผงเราจะติดตั้งเอนไปทางทิศใต้นะครับประมาณสัก10 องศาสำหรับภาคใต้นะครับสำหรับ15 องศาสำหรับภาค กลางนะครับและก็18 องศาสำหรับภาคเหนือนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราคิดว่าอยากจะให้แผง solar cell ได้รับความเข้มแสงมากที่สุดก็คิดว่าหมุนตามตะวันด้วยแต่ว่าหมุนตามตะวันแบบแต่ละวันแล้วนี่ไม่เพียงพอเราอยากจะให้มันหมุนเหนือใต้ด้วยนะครับหมายถึงว่าดวงอาทิตย์เนี่ย แสงมาทางด้านอาจจะเป็นทางด้านเหนือทางด้านใต้นะครับตามรูปแบบของการที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์เนี่ยให้เกิดฤดูกาลเนี่ยมันทำให้แสงดวงอาทิตย์เนี่ยบางช่วงก็อยู่มาจากทิศเหนือบางช่วงก็มาจากทิศใต้บางช่วงก็อยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นเราก็จะออกแบบระบบ solar cell ด้านหลังเนี่ยครับให้มันสามารถที่จะหมุนตามตะวันนะครับในตอนแต่ละวันและก็ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลก็อาจจะพลิกเอนได้นะครับทางเหนือทางใต้ได้ก็จะทำให้การได้รับแสงเนี่ยดีที่สุดนะครับและเราก็คิดว่าเราติดตั้งมาตรงนี้นะครับเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างและก็ให้ชุมชนได้เข้ามาเรียนรู้นะครับก็ประมาณ8แผงนะแผงละ350 วัตต์นะครับเราก็เอาไฟนี้ครับไปจ่ายให้กับเครื่องสีข้าวต่อไปนะครับหรือว่าในระบบการใช้ไฟฟ้าในสำนักงานต่อได้นะครับนี่ก็จะเป็นตัวอย่างอันหนึ่งซึ่งเราก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็นำไปสู่การวิเคราะห์ต่อไปเดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของการหมุนกันนะครับว่ามันทำงานอย่างไรนะครับ ตอนนี้เรากำลังหมุนกลับไปนะครับเพื่อที่จะทดสอบว่าเดี๋ยว solar cell มันจะมาหยุดตอนที่มันหันหน้าสองแผงเซนเซอร์ตรงนี้ครับมันหันหน้าไปหาแดดพอดีนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า limit switch ของเราเนี่ยมันจะพอดีหรือไม่นะครับ ประมาณนี้นะครับอันนี้เราบอกว่ากลางคืนเนี่ยแผงของเราจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ต้านลมในเวลากลางคืนนะกลางคืนแผงจะอยู่ประมาณนี้เพราะฉะนั้นโปรแกรมต่อไปเวลาทำก็คือพูดง่ายๆว่าตอนเช้าเนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้พอตอนเช้าเดี๋ยวมันจะหันไปหาแดดเองนะครับตอนเช้าระบบก็จะหันไปหาแดดแบบนี้ครับ นี่คือช่วงตอนเช้านะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตตัวอย่างนี้ให้เห็นนะครับว่า มันสามารถที่จะ ส่งไฟนะครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์2แผงข้างบนนี้นะครับ2แผงเล็กๆเนี่ยนะครับ ให้ไฟเนี่ยมันเข้ามาแล้วก็มัน เลื่อนนะครับเลื่อนไปสู่การที่จะหมุนไปตามตะวันนะตอนนี้เนื่องจากว่าแผงฝั่งนี้ครับได้รับ แดดเยอะกว่านะโวลต์ก็จะมากกว่าแผงฝั่งนี้นะครับข้างบนนี้ส่วน2แผงนี้ก็จะเป็นหมุนเหนือใต้นะครับสังเกตดูนะครับการพลิกของแผงนะครับ อันนี้คือหมุนมาแบบนี้นะครับหมุนมาแบบนี้ ครับถ้าเกิดว่าดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้นมากนะครับเราก็หมุนกลับอัตโนมัติเหมือนกันนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์2ชุดนี้ครับ ก็จะหมุนกลับ แบบนี้ครับ มันก็จะพลิกไปทางด้านโน้นนะครับ เราจะมี limit switch เหมือนกันนะตัวนี้เอาไว้ดักไว้นะครับ เนี่ยก็จะหมุนไปทางด้านโน้นแทนเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้รับ แดดแบบ ที่ น่าจะดีที่สุดนะครับ คือเชื่อมโยงกันแล้วก็มี limit switch ตัดฝั่งนี้นะครับอันนี้เราจะมีท่อชุดที่เป็น limit switch ตัดนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนกลับมาให้อยู่ในรูปแบบที่ปกตินะครับที่ควรจะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับ เราใช้มอเตอร์2ตัวนะครับ ตัวหนึ่งก็หมุนไปตามเหนือใต้ตัวหนึ่งก็ออกตกของแต่ละวันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะครับผมจะให้ดูนะครับว่าแผงมันจะไปหยุดเมื่อ ตอนที่2เซ็นเซอร์2ตัวนี้ครับมันตั้งฉากกันพอดีคือถ้าปกติเนี่ยอย่างถ้าเกิดว่าแผงหยุดประมาณนี้ใช่ไหมครับฝั่งนี้ได้รับแดดเยอะกว่าเนี่ยโวลต์สูงกว่ามันจะทำให้ไอตัวชุดของรีเลย์ตรงนี้ทำงานตัวนี้ทำงานเมื่อตัวนี้ทำงานมันก็จะจ่ายไฟเข้าไปนะครับมันตัวนี้จะจ่ายไฟบวกเข้าไปมันก็จะทำให้ ระบบของการสลับขั้ว ให้กับตัวมอเตอร์เนี่ยครับ ไปทำงานหมุนไปอีกทางหนึ่งก็จะหมุนไปแบบนี้ มันจะหยุดก็ต่อเมื่อ ดวงอาทิตย์เนี่ยครับแผงทั้งสองแผงเนี่ยครับ รับแดดเท่าๆกันหมายความว่าแรงดันทั้งสองแผงเนี่ยครับเท่ากันมันก็จะหยุดทำงาน จะตัดระบบเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับผมจะหมุนกลับนะครับ เดี๋ยวลองผมหมุนกลับแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวมันจะหยุดก็ต่อเมื่อที่แผงสองแผงนั้นได้รับแสงแดดพอกันนะครับ มันก็จะหยุดทำงาน ตอนนี้คือแผงทางทิศตะวันตกยังได้รับแดด เยอะกว่านะครับความเข้มแสงเยอะกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่า limit switch มันตัดจะก่อนหรือเปล่านะครับ ถ้ามันไม่ตัดก่อนมันก็จะล็อกอยู่ตรงนั้นเลยครับแล้วก็มันก็จะหยุดทำงานหลังจากนั้นมันก็จะรออีกครั้งหนึ่งจนกว่า สองแผงเนี่ยมีความเข้มแดดมาส่องกระทบมันต่างกันอีกมันก็จะหมุนอีกครับอัตโนมัติเลยครับ อันนี้มันก็ตัดแล้วตัดแค่นี้แล้วตัดเป๊ะเลยครับ ตอนนี้คือลงต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าระบบมันตัดแล้วครับ ตัวตัดหมายความว่า2แผงนี้ครับ2แผงเล็กเนี้ยดวงอาทิตย์มันมาพอดีเลยสมมติดวงอาทิตย์มาจากนี้ครับก็จะอยู่แบบนี้เลย มันจะลงต่อก็ต่อเมื่อดวงอาทิตย์ลงต่ำแล้วเดี๋ยวมันก็จะลงต่ออีกแต่เนื่องจากว่าเรามี limit switch ดักเอาไว้ตอนนี้ยังไม่ถึง limit switch นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองดูฝั่งนี้ครับ คือแผงที่ลงมาเนี่ยครับฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมีบวกลบมาฝั่งด้านตะวันออกก็มีบวกลบมานะครับสมมติตรงนี้เป็นบวกนะครับตรงนี้เป็นบวกนะครับทั้งสองข้างนะครับอันนี้ก็เป็นลบนะครับอันนี้ก็เป็นบวกนะครับอย่างนี้นะครับโอเคนะครับเราก็จับอะไรครับจับลบนี้มาต่อกับบวกนี้ แล้วก็จับ บวกกับลบนี้มาชนกันอีกนะครับ มันจับรวบกันทั้งสองอันคือต่ออนุกรมที่แบบครบวงจรนะครับ นะถ้าตามที่เราดูเนี่ยก็คือว่า อิเล็กตรอนมันจะไหลเวียนอยู่ในระบบ2แผงนี้นะครับเป็นอย่างนั้นนะครับปกติต่ออนุกรมเนี่ยเราเหลือบวกลบไปใช้แต่อันนี้คือจะเป็นเทคนิคของการต่อแบบ solar cell ตามตะวันแล้วก็เราจะมีตัวไดโอดนะครับไดโอดเล็กๆตรงนี้ครับ อยู่2ตัวก็คือขาที่เป็นขาบวกเนี่ยก็ต่อไดโอดออกมาหลังจากที่เรารวมบวกลบบวกลบเข้ากันแล้วเนี่ยครับสายบวกที่ออกมาเนี่ยเราต่อไดโอดดักเอาไว้อีกทีหนึ่ง นะครับไดโอดตัวนี้จะทำหน้าที่ในการที่จะตัดไฟฝั่งหนึ่งที่แสงมันน้อยครับตัดออกเลยนะครับมันก็จะทำให้ รีเลย์ฝั่งหนึ่งเนี่ยทำงานอีกตัวหนึ่งจะไม่ทำงาน แล้วก็ถ้าเกิดว่า มันเท่ากันทั้งสองตัวมันก็จะตัดนะครับสวิตช์รีเลย์เนี่ยครับมันจะดีดไปอย่างนี้ ก็คือมันได้ขั้วเดียวกันดีดไปทางนี้ก็ได้ขั้วเดียวกันแต่ว่าถ้าตัวหนึ่งตัวใดที่ได้รับแดดเนี่ยครับมันจะดีดไปอีกด้านหนึ่ง มันทำให้ตัวนี้ทำงานแล้วก็รีเลย์ทำงานปั๊บมันก็เอาไฟเนี่ยมาต่อกับตัวแบตเตอรี่นะครับสำหรับระบบนี้ของเราเนี่ยครับใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับแค่2ก้อนนะครับก็ประมาณ 6.5 โวลต์เท่านั้นนะครับในการที่จะเคลื่อนระบบทั้งหมดนี้นะครับเราไม่ได้ใช้แบต 12 โวลต์นะครับอันนี้ก็คือมันจะทำให้มอเตอร์เนี่ยค่อยๆหมุนและหมุนช้าๆได้นะครับส่วนแบตเองก็จะมีอยู่ประมาณ 6 แอมป์ที่จ่ายได้ก็คือก้อนละประมาณ 20 วัตต์นั่นเองรวมกัน2ก้อนก็ 40 วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมลองต่ออีกทีนะครับว่ายังทำงานหมุนกลับไหมนะครับอันนี้ไม่ทำงานนะครับก็คือมันรออัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้คือมันตัดแล้วก็คือมันไม่ทำงานเพราะว่า 2 แผงของโวลต์ทั้ง2แผงเนี่ยครับยังเท่ากันอยู่โวลต์เท่ากันมันก็ตัดระบบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแบตเนี่ยจริงๆเราใช้เราก็ต่อไว้เรื่อยๆแบบนี้ได้เลยก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร นะครับระบบง่ายก็ง่ายๆแบบนี้ครับเดี๋ยวไปดูที่วงจรก็แล้วกันนะครับจะเห็นวงจรว่า เอาบวกกับลบของ2แผงเนี่ยมาต่อกันนะครับ ลบบวกก็มาต่อกันแล้วก็เอาสายบวกมาผ่านตัวไดโอดนะครับหลังจากนั้นก็ไปเข้าแต่ละแผงก็ไปเข้าคอยนะครับไปตัวคอยของชุดของรีเลย์นะครับ และหลังจากนั้นก็เราก็ไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับส่วนด้านล่างตัวนี้ครับเราจะต่อ ชุดของ แบตเตอรี่นะครับก็คือ ขาด้านหนึ่งก็ไปต่อกับขั้วบวกขาด้านหนึ่งก็ไปต่อขั้วลบที่เหลือก็คือรอว่าสวิตช์มันจะดีดกันตรงข้ามหรือเปล่าถ้ามันดีดไปด้านเดียวมอเตอร์ก็ไม่ทำงานถ้าดีดไปด้านนี้ก็ไม่ทำงานแต่ถ้ามีการดีดกันแบบนี้ก็มันจะทำงาน นะครับหรือว่าเป็นแบบนี้ มันก็จะทำงานนะครับประมาณนี้ ก็สำหรับการใช้ solar cell หมุนตามตะวันก็จะมีประโยชน์แบบนี้นะครับคือทำอย่างไรณเวลาใดเวลาหนึ่งให้แผง solar cell หันไปหาแดดได้ดีที่สุดพูดง่ายๆก็ตั้งฉากในทุกแนวทางเลยนะครับก็จะทำให้ทุกฤดูกาลทุกวันที่มีแดดเนี่ย นะครับแผง solar cell จะได้รับความเข้มแดดมากที่สุดนั่นหมายความว่า พลังงานหรือโวลต์ของตัวแผง solar cell ก็จะมากสุดและก็เมื่อความเข้มแดดดีสุดกระแสก็จะไหลเข้าระบบได้ดีที่สุดก็จะส่งไปที่ระบบ on grid ของเราหรือว่าเอาไปใช้กับระบบเครื่องสีข้าวได้นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ